วันนี้เวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ไปมอบให้แก่สิบเอกวุฒิศักดิ์ ชูบุญศรี นายหมู่โทอดือนัน มะดิง สมาชิกเอกมาฮาเด มามะ สมาชิกเอกรีดูวัน แวบือซา และสมาชิกเอกลุกมังเงาะ เจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลจวบ ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัย ครูอำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส หมู่ 7 ตำบลจวบ อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส เหตุเกิดบริเวณถนนสายเจาะไอร้อง ยานิง หมู่ 2 ตำบลจวบ อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เวลา 11:30 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่จ่าสิบตำรวจวรวิทย์ ณรัตตะ จ่าสิบเอกนิอาเรฟ นิหลง สมาชิกเอกซัมซูอุมา สมาชิกเอกมาหามะ สอบรี เปาะซา สมาชิกเอกซีริมมะ และสมาชิกสุกรี บินดือเระ เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน ชุดรักษาความปลอดภัยครู ชุดคุ้มครองตำบลเกียร์ ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด และลอบยิงขณะปฏิบัติหน้าที่ บริเวณบ้านไอยามูหมู่ 2 ตำบลเกียร์ อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส การได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน อย่างความซาบซึ้ง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ วันนี้เวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ไปมอบให้แก่สมาชิกเอกอาสุวรรณเปาะจิ เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน ชุดรักษาความปลอดภัยครู ชุดคุ้มครองตำบลเกียร์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดและลอบยิงเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่บริเวณบ้านไอยามูหมู่ 2 ตำบลเกียร์ อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา การได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น